ไปไกลๆไป อะจืบ ปล่อยเส้น
แล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
มานี่ ตัวนี้ประมาณสิบสองกิโลครับจากสายตาผมนะครับเพราะว่าผมนี่อู้ถึงว่าชำนาญและผมก็ได้เรียนจากกรมประมงมาโดยตรงนะครับ อันนี้ก็ประมาณสิบกว่าโลละละละ ครับผมนี่นะครับอ่า อันนี้เพื่อก็จะฮ้องว่าป่าสวายนะครับเนอะ อันนี้ก็จะฮ้องปลานะครับอ๋อปลาเพี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาเพี้ยครับ เอาไว้ทำเมนูลาบนะครับ ลาบก็จะอร่อยอ่าเรียบร้อยลุงชัยได้ละมา ครับผมมาลุงชัยดูนะครับ โปรดสังเกตดูว่า ผมฝีมือมอกใดพอใกล้ใกล้ใกล้ๆเลยพอใกล้ๆ
เออ เก่งนักแกบ่ะ
เก่งนักแกเนาะอันนี้ตัวปูเขาว่าตัวแม่
หาปีหู
ก็พอแล้วพอแล้ว
หาหมู ไปไกลๆไป
อ่าเป็นที่เรียบร้อยครับผมมา ฝีมือล้วนๆนะครับ การจ้อมป่านะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วท่านจะคิดว่าจะจอมก็มาจอมนะครับมันไม่ได้หักเลียดหรอกครับ ท่านต้องใช้ฝีมือเหมือนผมครับ นี่เลย เออพอหลังอ่อนสองคนนะ วันข้ามอ่ะพัดมนจนจนจนหามาได้จะได้ปีก มันมาจ้างเลย ถ้าเป็นลูกเป็นหลานนะบอกให้กินข้าวเลยเนี่ยสองคนน่ะ พายมาจ้างอ่ะพายมาจ้างอ่ะ อยู่ใกล้น้ำมาได้อ่ะ เออไม้ ไม้พายเอาขว้างเหรอ เอาขว้างเลย เอามาเดี๋ยวจะพายให้พอเป็นตัวอย่างและจำตัวเอง ฮะกลัวไม้ฮันเหลวเงา <laughs> อ่ะขึ้นมาเลย อ๋อไม้ไม้พายนี่ไม่ต้องใจเนาะเอาขว้างเลย พ่อครับเวลาเพื่อนสอนอ่ะ อันนี้บอกฮู้จะสอนอย่างไรสอนเตื้อที่สี่ที่ห้าแล้วมันบอกฮู้จักจำกันนะมานี่ เสมจัดให้ พ่อ ไปยูเนอะจะจด เออ อันนี้พ่อสู้นี่อ่ะ ไม่หรอ
เออเต้
เอ้ย ไปไงล่ะ พ่อพ่อไว้เนอะแล้วก็จำตัวเอง ไม่ไป เดี๋ยวเดี๋ยว ไปทีบเนอะไปทีบเนอะ เออ ไม่ใหญ่ละ ปากมันจบ พอไหม เป็นไงพ่อ พอแล้วเนาะ พอละไม่ไปไกลแล้วไป นี่แชมป์นะแชมป์ประเทศไทยครับ โอเคแชมป์ประเทศไทย ครับ ครับผมเราบรรยากาศดีขนาดครับนี่เลย อันนี้ก็คือแม่น้ำปิงนะครับ เดี๋ยวคุณลุงเปิ้ลนะครับจะพาเราไปดู สถานที่ประจบของน้ำนะครับซึ่งเป็นน้ำปิงกับน้ำแม่แจ่มนะครับกำลังเดินทางไปดูครับผม จุดที่ผมอยู่นี้ก็คือแม่น้ำปิงนะครับของอำเภอฮอดนะครับ วันนี้ก็ ถือว่ามีโอกาสนะครับ พอดีมาแอลที่บ้านหมอปินนะครับทางทีมงานหมอปินนะครับ เปิ้ลก็ได้ดูแลนะครับ แล้วก็พานำเที่ยวนะครับสำหรับสถานที่นี้นะครับ ครอบครัวหมอปินก็ เป็นคนน่าฮักกันทุกคนเลยนะครับสำหรับครอบครัวนะครับ สำหรับครอบครัวหมอปินนะครับ เป็นคนน่าน่าฮักนะครับอัธยาศัยทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่หรือว่าพ่อนะครับหรือว่าแม่นะครับส่วนด้านท้ายครับเรือก็เป็นลุงนะครับ
ซ้ายมือซ้ายมือเนี่ยนี่เด่นได้นะน้ำไม่เด่นนะ
นี่นะครับ
หน้าน่ะ นี่เกมทอง
อ๋อครับผม อันนี้นะครับเป็นบริเวณที่น้ำแม่แจ่ม กับน้ำแม่ปิง
ด้านด้านบนใต้สายด้านบนเนี่ยเบรกเกนฮอนละ
ครับ น้ำแม่ปิงกับน้ำแม่แจ่มนะครับเปิ้ลมาบรรจบกันที่นี่นะครับพอดีลุงเปิ้ลปามาแอวปามาดูนะครับนี่ อืมครับผม
ดูดูน้ำไม่แจ้งกันนะปิงจบกันนี่เนาะ
ครับผม อ๋อครับ
อ่าดูน้ำไม่ ปิงกับน้ำแจ้งมาจบกันนี่แน่แน่
อ๋อมาปะกันที่นี่
อ่า นี่จะล่องมาหาสะพานใต้สะพานใต้จะข้ามไปหาก็ เขาจะเต่าอ่ะ
อ๋อครับ อันนี้ก็เป็น น้ำแม่ปิงกับน้ำแม่แจ่ม
น้ำไม่ ไม่แจ่มมาประชบกันที่นี่
ครับ แล้วก็ล่องไปทางใดเห็นครับ
ถ้าถ้าไปถ้าไปนี่จะล่องไป ป้าน่าจะล่องไปฉายตัวเต่าป้าน่ะ
โอ้ดอยเต่าเลย
อันนี้ถึงด้วยเต่าเลย
โอ้ครับผม
เนี่ยน้ำไม่แจ่มกับน้ำปิงประชบกันที่นี่ เนี่ย
โอ้สุดยอดแต่แต่อันนี้
เนี่ยก็เลยห้องสุบแจ่มสุบแจ่ม
อ๋อนี่ก็คือบ้านศพแจม
ครับ
โอ้ครับผม
แล้วก็เลยตั้งชื่อว่าจะบ้านเดิมอยู่นี่หมดขยายจากน้ำท่วมอ่ะ
อ๋อ
อ่า
ครับ
ยอดน้ำอยู่ที่บ้าน
ครับผม โอ้สุดยอดเลย นะครับ
อ่าที่ที่เราเออลงลงเรืออ่ะฮะน่ะอันนั้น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 ยอดน้ำอยู่อยู่นั่นเลย
ครับผม โอ้ย
นี่ ล่องวันนี้จะไปหาทานใต้ไปได้เลย
ครับ
อากาศ
สุดยอด คุ้มค่ามาก
เนี่ยหลวงพ่อเขาเนี่ยน้ำแจ่มนะนะ